ช็อตพังจ่อย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาดูหน้างานโซล่าเซลล์นะครับ ใช้บริการจากอำนาจโซล่าเซลล์ครับวันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ไหลมันมีปัญหานะครับโทรไปเมื่อ วันที่แล้วเมื่อวานครับวันสองวันช่างก็นัด เพื่อที่จะมาดูให้นะครับนี่ครับช่างก็มาถึงหน้างานนะครับ แล้วก็บอกช่างว่า นอกจากชุดนี้แล้วผมก็จะติดตั้งหอยโข่งเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทีมช่างมาครับ วันนี้มา 3 คนด้วยกันครับ มีช่างปองอยู่ด้านนู้น มีช่างเอ็มแล้วก็พี่ชาติครับวันนี้พามาดูหน้างาน หลังจากที่มันมีปัญหานะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับว่า การติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าทีมนี้แพง ผมก็ยอมรับอยู่นะว่าแพงแต่มองว่า ถ้าเกิดว่าผมเจอแจ็คพอตเหมือนกับที่ผมเจอ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาปุ๊บผมก็จะหมดค่าช่างนั่นนู่นนี่เยอะนะครับ แต่ภายใน 2 ปีตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เกือบจะ 2 ปีแล้วแหละนะครับ แต่เผอิญว่ามันมีปัญหานะครับผมก็เลยโทรไปหาทีมช่าง ทีมช่างก็กำลังจัดการนั่นนู่นนี่อยู่นะครับนี่ครับ ใส่นั่นใส่นี่นะครับ ก็ดูนะครับ ก็น่าจะเกือบเสร็จสิ้นแล้วแหละนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวรอดูว่าน้ำจะไหลหรือยังนะครับ ส่วนพี่ชาตินะพี่ชาติก็จะมาสวัสดีครับพี่ชาติครับสวัสดีครับพี่ชาติก็จะมา ติดตั้งนี่ครับหอยโข่งครับชุดนี้จะเป็นหอยโข่งเพราะว่าหลังจากที่โซลาร์เซลล์เนี่ย โซลาร์เซลล์ก็จะดึงน้ำลงบ่อครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอาหอยโข่งครับหอยโข่งเพื่อที่จะดึงน้ำจากบ่อขึ้นมาใช้ในสวนเกษตรครับอย่างที่บอกก็ว่า เกือบจะ2 ปีนะครับแต่มันมีปัญหาเดี๋ยวเราไปถามช่างว่ามันมีปัญหายังไงใช้ได้หรือยังนะครับ เปิดได้ยังครับใช้ได้ยังครับสวัสดีครับช่างเองครับเป็นยังไงเนาะ
สวัสดีครับ ครับ ก็บางทีเราใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะมีพวกแมงพวกอะไรบ้างทำให้
ครับ ครับผม
พวกเบรกเกอร์พวกอะไรมันขาด เราใช้มานานแล้วก็ปีกว่าๆแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็กล่องบางทีมันมีพวกแมงพวกมดอะไรแบบเนี้ยมันเข้ามาอยู่
ครับผม
มันก็ทำให้เกิดการ spark พูดง่ายๆก็ spark
ครับผม
เบรกเกอร์ขาด
อ๋อ
มันก็จะไม่มีไฟผ่านเข้าอินเวอร์เตอร์
ครับผม
น้ำก็เลยไม่ไหล มันปัญหาเบื้องต้นอยู่แล้วตรงนี้
แค่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือเจอกันประจำแบบนี้
ครับผม
ก็คือมีเบรกเกอร์ขาดกับสาย spark ขันไม่แน่น
ครับ
มันก็มี 2-3 กรณีที่มันจะมีปัญหาแบบนี้
ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับเสร็จแล้วลอง test ดูหน่อยครับเป็นไง อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เปิดสวิตช์ขึ้นสักพักนะครับเดี๋ยวมันก็จะปั๊มก็จะมีการทำงานเนี่ยวันนี้ก็เป็นของผมนี่เป็นแฮนโดโลนะครับ2แรงหรือว่า 1,500 วัตต์นะครับใช้4แผงนะครับ ก็จะอย่างนี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าการใช้ปั๊มเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูแลยังไงแล้วก็เบื้องต้นจะเป็นแบบไหนถ้าในกรณีที่ใช้แล้วไอ้พวกกล่องพังไอ้ปั๊มไหม้มีไหมครับ
มีครับ
มีเหมือนกัน
ใช่ครับ บางทีมันก็ อย่างที่ว่านะครับ ตัวนี้ บางที ช่างเขาไม่ได้เอาของมาปิดมา กั้นรูอ่ะมันจะมีพวกจิ้งจก
ครับผม
มีพวกมดมันเข้าไปทำรังทำอะไรอยู่ข้างใน
อืม อืม
มันก็ช็อตได้
ครับผม
แล้วก็มีกรณีบางทีมันร้อนร้อนจัดๆร้อนมากๆอินเวอร์เตอร์ข้างในมันจะมีพวกคาปาพวกอะไร
ครับ อืม
มันก็จะระเบิดมันก็จะพัง
อืม
ตรงนี้แหละ
ครับผม
ทำไมถึงเราถึงรับประกัน2 ปี
อืม ครับ
มันเสียมันหายเราก็เปลี่ยนให้หมด
เปลี่ยนให้เลย
ใช่ครับ
อืม
มันอาจจะแพงจริงๆแหละแต่ว่าก็คุ้ม
อืม ครับผมตอนนี้น้ำไหลล้นออกมาแล้วครับ นี่ครับพอน้ำมันไหลล้นนะผมก็จะสับโหมดครับโอ้น้ำไหลใส่พิชาติแล้ว นะครับ ก็จะสับโหมดให้มันไหลมาด้านนี้ครับ ผมก็จะทำวาล์วเปิดให้น้ำมันไหลไป โดยทั่วนะครับชุดนี้ที่ผมติดตั้งนะครับ ตอนนั้นแฮนดูโล2แรงนะครับ 1,500 วัตต์แล้วก็4แผงตอนนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับทำไม่ได้ละ 40,000 ถึง 50,000นะ
ตอนนั้นที่ติดให้อาจารย์ตอนนั้นเป็นช่วงของมันมีราคานะ
ครับผมช่วงแพงอยู่
ก็ประมาณ53,000ที่ติดให้อาจารย์ใช่ครับ
53,000 แต่ช่วงนั้นอย่างที่บอกเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยราคาแผงมันยังแพงอยู่เนาะ
ใช่ ครับ
แต่ปัจจุบันถ้าเกิดว่าเป็นชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับพร้อมติดตั้ง
ตอนนี้ก็รวมติดตั้งก็อยู่ที่45,900
45,900 บาท
ใช่ครับ
เนี่ยครับถ้าเกิดว่าคิดว่าแพงท่านก็ลองหาทีมช่างทีมอื่นหรือลองซื้อไปติดตั้งดูนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คิดว่าถ้ามันมีปัญหาทีมช่างจะมา service ให้ท่านก็ลองทักเข้าไปสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเบอร์โทรครับ
ก็เบอร์โทรผมก็หรือว่าจะโทรหาช่างอำนาจหรือโทรหาผมหรือยังไงก็ได้เบอร์โทรผมก็0961495719
ครับผม 096
149
149
5719
5719 ช่างเอ็มโดยตรงหรือจะโทรหาช่างอำนาจก่อนเพราะก็ทีมงานเดียวกันอยู่แล้วนะครับจะโทรหาทีมช่างหรือจะเป็นของพิชาติก็ได้ครับรายละเอียดเบอร์โทรทั้งช่างปองทั้งช่างชาติเผื่อไว้เพราะว่าบางครั้งเวลาช่างอยู่หน้างานไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ทั้ง3คนนะครับรวมถึงข้อมูลการติดต่อทาง
ครับ ใช่ครับ
Facebook นะครับตอนนี้ก็ดูหน้างานครับดูหน้างานถัดจากนั้นตอนนี้กำลังจะติดตั้งหอยโข่งเพื่อที่จะดึงน้ำครับดึงน้ำจากบริเวณที่เรียกว่ามันเป็นบ่อบนผิวดินครับแล้วก็ใส่ท่อ PE ลงไปนะครับมาดูหน้างานกัน ตอนนี้กำลังแล้วแต่ว่าหอยโข่งที่ใส่ไปนี่คือจะใช้ร่วมกับแผง4แผงนั่นแหละนะครับก็คือใช้แผงชุดเดียวกันแต่ว่ากล่อง control นะครับกล่อง control จะมี2ชุดนะครับ การสลับการใช้งานก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่ามันเป็น คัตเอาท์หลังเต่านะครับก็คือ3ทางในการที่จะโยกมานะครับ เป็นชุดนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่ ชุด หอยโข่งนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ชาติ ต้องถามราคาช่างเอ็มเนาะพี่ชาตินี่ทำอย่างเดียว ประมาณเท่าไหร่ครับช่างเอ็มถ้าเกิดว่าเป็นหอยโข่ง
ก็ ถ้ารวมติดตั้งมันก็เหมือนกันครับแต่เราอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาตัวไหน มันก็มี2แรง1แรง3แรง
อ๋อมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ขนาดไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ที่เราจะดันไปไกลส่งไกลแค่ไหนหัวสปริงเกอร์เราเยอะแค่ไหน ถ้าอย่างเป็นชุด2แรง4แผ่น เราก็ติดเนี่ยราคาเดียวกัน
ครับผม
ครับเพราะว่าราคาปั๊มกับปั๊ม submerse กับปั๊มหอยโข่งราคาไม่ได้ต่างกัน
ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็อยู่ที่
ใช่ครับ
45,000 แต่ถ้าในกรณีที่มีทั้งหอยโข่งมีทั้งโซลาร์เซลล์
ใช่ครับก็มันจะอยู่ประมาณ 65,000 บาท
ทั้งหอยโข่งทั้งโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้เลย
ใช่ครับ ใช่คือก็คือใช้แผ่นตัวเดียวกันขับเคลื่อนแบบของอาจารย์เนี่ย2 in 1
ครับผม ครับ
ก็คือเวลาเราจะใช้หอยโข่งเราก็ปิดบาดาล
ปิดบาดาลแล้วก็โยกไปสับไปที่หอยโข่งแต่ถ้าเกิดว่าจะปิดหอยโข่ง
ใช่ครับ
ก็โยกมาที่บาดาล
ใช่
ก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ที่ 65,000 บาทเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าแพงท่านก็ลองไปหาซื้อลองติดตั้งเองอย่างที่บอกเขาว่ามันอาจจะไม่ได้แพงขนาดนี้หรอกถ้าเกิดว่าเราซื้อมาติดตั้งเองแต่ถ้ามันมีปัญหา
ใช่ครับ
แน่นอนครับว่ามันจะต้องเสียเวลาแล้วก็อาจจะหมดเยอะกว่านี้ก็ได้
ใช่
นะครับผมก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับสำหรับคนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับนี่มาดูหน้างานกัน รับติดตั้งทั่วประเทศไหมครับหรือยังไงครับ
ครับรับติดตั้งทั่วประเทศ
ส่วนใกล้ไกลก็ลองโทรมาสอบถามดูได้เนาะ
ใช่ครับจะใกล้จะไกลก็คือราคานี้ผม
โอ้ ราคานี้เลย
ใช่เอาราคานี้เลยเป็นต้นเลย
เอาราคานี้เลย
ก็คือคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ใต้อยู่เหนือ อยู่ตรงไหนผมคือติดราคานี้
ราคานี้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเงื่อนไขครับรับประกันเป็นไงบ้าง
ก็ผมรับประกันชิ้นงานของผม2ปีเต็ม
อีกที 2 ปีเต็ม
ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะดูแลคุณแค่2ปีก็คือถ้ามันมีปัญหา3ปี4ปีหลังจากนั้นเราก็ยังดูแลอยู่แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายใช่ครับ
อาจ จะมีค่าใช้จ่าย อย่างเช่นนั่นนู่นนี่อย่างเช่นค่าน้ำมันไปดูแลหรือไม่ก็อุปกรณ์ตัวนั้นเสียเราก็จะคิดหน่อย
ใช่ ครับผม
ถ้ามันไม่มากเกินไปก็ไม่คิด
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบนั้น
ถ้ามันสมมติมัน3ปีแต่ว่าเราขับรถผ่านไปหน้างานมันอยู่ใกล้ๆ
อืม อืม
เราก็อาจจะไม่เอาค่าอะไรก็ได้
อืม
จะเข้าไปดูให้อย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ทิ้งกัน
ครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นี่คือจุดแข็งครับของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์หรือว่าช่างเอ็มช่างปองพิชาติครับมีปัญหาอะไรก็ service บริการหลังขายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเวลาเราซื้อรถนั่นนู่นนี่มาครับทำไม บางยี่ห้อถึงมีประกันชั้น1ชั้น2ก็นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันอุ่นใจเมื่อมันมีปัญหานะแต่ถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง นะครับก็เลยพาทุกคนมาติดตามเพื่อที่จะเป็นข้อมูลครับสำหรับเกษตรกรในการที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับรอดูครับว่าหอยโข่งเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้ครับตอนนี้ช่างปองติดตั้งหอยโข่ง ครับโอเคครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ